Love is นิยามของความรักในความหมายของเรา เราเราเคยเลิกกันไปแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเคยเลิกกันไปแล้ว ผมมาพูดนะ ผมไม่ได้อยากมี space ต่างๆนะ
เราเป็นคนรับคนเข้ามาในชีวิตยากมาก
ผมไม่เคยไม่ได้ร้องไห้มานานมากแต่ผมติดเดอะสตาร์ผมบอกเลย
ไม่ได้จะร้อง ไม่ได้จะร้องเลย
มาแล้ว My Valentine Day
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี โอ้อ่ะนั่ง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 สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นัดมา
ค่ะ
อ่าเออลืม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 ลินชาให้เออ
เอ อกินชาให้สาวหน่อย
เหมือนกับว่ามา afternoon tea
ใช่ค่ะ
คุย check up ว่าเธอจะจำเขาได้ไหมว่าเราเจอกันยังไงที่ไหนยังไงเมื่อย้อนนู่นนี่นั่น เธอคิดว่าเธอจะตอบตรงคำถามที่ที่เขาคิดเอาไว้เปล่า
วันวาเลนไทน์สำคัญกับเราแค่ไหน
เชื่อไหมว่าวาเลนไทน์ทุกปีอ่ะผมไปปากคลองตลาดนะ
ร้องไห้อะไรเรา
ไปเลือกช่อดอกไม้ให้เขาเองทุกปีนะ
ตื่นแต่เช้าไม่ยอมซื้อดอกไม้ที่ร้านแต่จะวิ่งไปปากคลองเพื่อที่จะไปแบบเลือกดอกไม้เองแล้วเอามาให้
เออ ซื้อดอกไม้เลือกเอง ใช่
ช่อเท่าบ้าน เลยอะค่ะ
ชอบชอบชอบไปเลือกเองครับ
สำหรับเราวาเลนไทน์มันสำคัญมากนะเพราะว่าคืออย่างผู้หญิงอะจริงๆแล้วอะมันไม่ต้องคิดเยอะหรอกว่าจะซื้ออะไรให้
อืม อืม
มันคือไม่ว่าคุณจะมอบอะไรให้อ่ะเขาก็ชอบหมด
จำได้เลยอะว่าหนูนาแบบพูดคำนี้มาว่าคือต่อให้มันแบบ
เล็กน้อยแค่ไหน
แค่ไหนอะเห็นความตั้งใจคือที่สุด Love is นิยามของความรักในความหมายของเรา
ใช่ นิยามของความรักเหรอ มันไม่คงตัว ทุกๆปีในช่วงเวลาที่เราโตขึ้นน่ะ นิยามของความรักมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ
อืม
พออายุเราเพิ่มขึ้น นิยามตรงนี้มันเปลี่ยนไป
อืม
คือความรักมันโตขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมกับตัวเราด้วยอะ
ในแง่ Love is ของผม ผมรู้สึกว่าความรักมันคือเหมือนเพื่อน ครอบครัว พี่น้อง ความสบายใจมันแบบอยากให้เป็นความสบายใจแบบเราได้อยู่กับพี่น้องครอบครัว แชร์กับเขาได้ พูดกับเขาได้ เรื่องที่แบบไม่ comfort ก็พูดกับเขาได้ หรือเรื่องที่แบบเราไม่กล้าบอกใคร เราก็สามารถคุยกับเขาได้อะไรเงี้ย เป็นทุกอย่างให้เรา ผมว่าความรักของผมเป็นแบบนี้นะ
ปกติเรียกแทนกันว่าอะไร มีฉายาไหม
เบ๊บเบ๊บ
เบ๊บเบ๊บ
เวลาทะเลาะกันผมจะเรียกดาวจรัสฟ้า แล้วเขาก็ดีขึ้นเลย ก็กลายเป็นว่าทะเลาะ
แล้วเราก็ขำสิ เอาจริงๆ อยู่ๆติดดีกันอยู่แบบ ถ้าไม่ต้องพูดนะดาวจรัสฟ้าแล้วก็
แล้วเธอเรียกเขาว่าไอหมาจูหมาจู
ไอหมาจู
พลังพิเศษอะไรในตัวอีกฝ่ายที่ทำให้เรามีความสุข
ความตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสนุกของเขาอะเรารู้สึกว่ามันมีสีสันในชีวิตเพิ่มมากขึ้น
พลังพิเศษของหนูนาคือหนูนาเหมือนเป็นคนที่คอยพุชเราในแง่ที่ว่าทำแล้วต้องทำให้สุดดีวะทำให้สุดทำให้ได้ทำให้รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราค่อยวางมันเนาะเดี๋ยววันหนึ่งอะถ้าเราพร้อมเราค่อยกลับมาเริ่มจุดนี้ใหม่อะไรเงี้ย
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราทั้งสองคนยังยืนด้วยกันตรงนี้ถึงแปดปี
การทะเลาะกัน
ทะเลาะกันตีกันใช่
ผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่าการการทะเลาะกันน่าจะเป็นเป็น point หลักเลยอะแล้วตีกันเกือบทุกวันจริงๆนะแต่มันก็อยู่ด้วยกันได้อะ
อืม
คือผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรอะจะพูดถึงความผูกพันก็ใช่เราเราเคยเลิกกันไปแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนเคยเลิกกันไปแล้วแต่แบบช็อตมากสั้นมากผมมาพูดนะผมไม่ได้อยากมี space ต่างๆนะแต่พอวันที่เราไม่ไม่มีเขาเขาต้องไปทำงานบางครั้งเราก็เหงามากนะแบบโอ้โหมันคิดถึงมากอะอยากอยู่กับเขาทุกวันเลยผมก็คิดว่าเออก็ทะเลาะแบบนี้แหละมีความสุขดี มันมีความสุขแบบแปลกๆอะแต่มันก็มีความสุขอะ
ด้วยการที่ทะเลาะกันทุกวันแต่มันไม่ได้ทะเลาะแล้วเราเลิกกันเราทะเลาะและเราคุยกันแล้วเราปรับอย่างสมัยช่วงที่คบกันปีแรกๆอะเราทะเลาะกันแล้วเราไม่คุยกันการทะเลาะแล้วไม่คุยปรับความเข้าใจกันมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยไปต่อไม่ได้
เคยคิดถึงวันที่จะไม่มีกันและกันไหม
เราเป็นคนรับคนเข้ามาในชีวิตยากมากจะไม่ค่อยเอาใครเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์ชีวิตขนาดนั้นแต่พอมีพี่จูเข้ามาเหมือนเขาก็เข้ามาในชีวิตเราจากเราที่เคยชินกับการอยู่คนเดียวอ่ะมันไม่ชินกับการอยู่คนเดียวแล้วอ่ะมันชินกับการที่จะมีเขาอ่ะอยู่ข้างๆเราตลอดเวลา
ผมไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ในวันธรรมดาที่มันไม่มีเขาแล้วผมไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันกลายเป็นว่าผมมีเขาในทุกๆช่วงในชีวิตมาตลอดเกือบสิบปีแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบคิดภาพไม่ออกว่าเราอ่ะจะเดินต่อยังไง นี่ของผมเองแต่ว่าผมเขียนเอาไว้แล้วก็มอบให้กับคุณ อ่าน
อะไรอ่ะอะไรเดี๋ยวก่อนอุ้ยตายเดี๋ยวก่อน อยากจะบอกเบฟว่าขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา มันอาจจะตีกันบ่อยๆแต่สิ่งที่ดี ก็คือ เราเดินทางมาไกลมากๆจากวันแรกที่เจอกัน ที่ผ่านมาถ้าเขาทำตัวไม่ดีไม่ถูกใจเธอก็ขอโทษจริงๆนะ <laughs> เด็กผู้ชายมันโง่ ไม่รู้ใจผู้หญิงทุกเรื่องหรอก ขอให้วาเลนไทน์ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นให้ความรักของเรามั่นคงแล้วกันนะ เชื่อว่าต้องเดินทางกันอีกไกล จับมือเขาไว้นะ เราจะพากันไปถึง สิ่งที่เราตั้งใจไว้สู้ๆ <laughs> รักนะจากหมาจู โอ
โอ้ร้องไห้ด้วยเลย
้ย เจ็ดแปดเก้าปีอ่ะเขาไม่เคยมานั่งเขียนจดหมายอะไรอย่างนี้ถึงหนูนะ
โอ้ โอ้
ไม่ได้จะร้อง ไม่ได้จะร้องเลย
อ๋อผมร้องไห้ด้วยเลยอ่ะ
ไม่ต้องร้องหรอก
อ๋อ ที่ผมเขียนผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
<laughs>
น้องเขาแบบมาแล้วแบบเป็นความรู้สึกแรกที่แบบ เราอยากเขียนอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่ว่าพวกผมรู้กันเองว่าแบบ
ไม่ได้มีใช่ค่ะ
เดินทางมาไกลจริงๆก็คิดว่าแบบอยากทำทุกวันให้มันดี
ใช่ พี่ใช่ไหมที่หนูแบบชอบที่สุดในจดหมายนี้คืออะไร คือลายมือเขาอ่านไม่ออกเว้ย ซึ่งมันคือเรื่องมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องดีเพราะเขาเป็นคนแบบนี้ไงเวลาอ่านนะมันมีคำแบบ ขีดค่ามันมีแบบเอ้ยนี่ไม่ดีฉันขีดค่าแล้วแบบเขียนใหม่คือแบบเออมันไม่มันรู้เลยว่าเขาไม่ได้เตรียมอ่ะไม่ใช่
อ่าเอาก้อนที่ใช้แล้วไปเช็ด
มันรู้ว่าเขาไม่ได้เตรียมมันรู้ว่าแบบเออเขาแบบอ่านไม่ออกเหมือนเธอเลย
ผมถึงบอกไงครับว่านึกภาพไม่ออกแล้วว่าถ้าต่างฝ่ายต่าง ไม่มีกันแล้วจะเป็นไง มีกันมันดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่